ตำรวจปล่อยให้มีการยุ่งเกี่ยวกับพยาน วัตถุวัตถุหลักฐานได้อย่างไร แล้วตรงนี้มันเป็นตัวพิสูจน์ใช่ไหมท่านว่า รถบรรทุกน้ำหนักเกินหรือไม่
คือตานี่เหลือกเลยนะแบบทำไมทำไมทำไม ว่า ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ฮะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับเงียบเสีย นะครับ เรื่องสสพรรคตัวเองนี่เงียบปิดเลยนะครับ
จากกรณีที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายปิยรัตน์จงเทพ สสพระโขนงบางนาและนายสราวุธอนันต์ชนสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตพระโขนงของพรรคก้าวไกลครับคุณผู้ชมครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุถนนทรุดตัวจากรถบรรทุกสิบล้อซึ่งเป็นบ่อพักสายใต้ดินในโครงการก่อสร้างนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวงที่บริเวณซอยสุขุมวิท หกสิบสี่ทับหนึ่ง พร้อมกับให้สัมภาษณ์จี้ตำรวจปมปล่อยรถบรรทุกน้ำหนักเกินไปฟังบางช่วงบางตอนกันครับ
ผมถามได้ไหมว่า ดินเนี่ยตักเขาเขาตักดินที่อยู่บนกระบะไปไว้ที่ไหน
เอ่อตอนนี้นะครับดินเนี่ยที่ตักเนี่ยเขาตักใส่รถบรรทุกเอ่ออีกสองคันที่อยู่อย่างนี้ครับ
แล้วของกลางถูกตำรวจกำกับดูแลไว้ไหม
เอ่อตอนนี้เนี่ยทางเทศกิจก็ช่วยดูแลอยู่นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยครับรถสองคันเนี่ยครับ
แต่แต่แต่สีขาวมีการว่าเทไปแล้วนะครับทางสสปิยรัตน์บอกว่าเทไปแล้วนะ
เททิ้งไปในไซต์ก่อสร้างแล้วครับท่าน
ครับตรงนั้นก็เดี๋ยว
คำถามคำถามคือ ตำรวจปล่อยให้มีการยุ่งเกี่ยวกับพยาน วัตถุวัตถุหลักฐานได้อย่างไร แล้วตรงนี้มันเป็นตัวพิสูจน์ใช่ไหมท่านว่า รถบรรทุกน้ำหนักเกินหรือไม่ ตำรวจ ได้ดูปวิอาญาหรือเปล่า
เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผู้ชมครับล่าสุดครับในโลกโซเชียลก็ได้มีการแชร์คลิปจากชาวเน็ตรายหนึ่งครับซึ่งได้ออกมาอัดคลิปจวกยับวิโรจน์ว่าไม่พูดไม่ได้เลยเรื่องนี้สำหรับสสวิโรจน์หลังไปโบยตำรวจเกี่ยวกับรถบรรทุกขนดินว่าทำลายหลักฐานหรือเปล่า คือตานี่เหลือกเลยประเด็นคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรื่องสสพรรคตัวเองนี่เงียบกริบทั้งสสแจ้สสปูอัด ไม่มีออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรเลยเต็มที่ก็ปูอัดควรลาออกทำได้แค่นี้แต่ถ้าเป็นคนอื่นใส่ยับสองมาตรฐานพรรคคุณ
ไม่พูดไม่ได้เลยเรื่องนี้นะครับเรื่องวิโรจน์นะครับสสวิโรจน์ก้าวไกล นะเมื่อวานนี้ก็ไปโบยตำรวจนะครับซึ่ง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถบรรทุกขนดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าได้ชั่งน้ำหนักหรือเปล่าทำลายหลักฐานหรือเปล่าอะไรนะครับคือตานี่เหลือกเลยนะแบบทำไมทำไมทำไม ว่า ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ฮะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับเงียบเสีย นะครับ เรื่องสสพรรคตัวเองนี่เงียบปิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสสแจ้งนะครับ หรือว่าเป็นสสปูอัดเนี่ยฮะไม่มีการแสดงความคิดเห็นอะไรเลยนะครับ มีเต็มที่ก็ ปูอัดคนลาออก ทำได้แค่นี้นะครับแต่ในกรณีถ้าเป็นคนอื่นใส่ยับ นะสองมาตรฐานนะพรรคคุณนะ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่เป็นสาธารณะงานนี้ครับก็ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายว่าแต่เป็นอย่างไรกันบ้างไปชมคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันครับ